สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาน้องพิต้ามาวัดอินกัน เป็นพระอารามหลวง นี่เดี๋ยวให้ดู วัดอิน นี่ รอบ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  หอระฆังอันนี้หอระฆัง ทีนี้จะมีองค์พระใหญ่ด้วย นี่เป็นศาลานี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูองค์พระใหญ่กันตอนนี้น้องพิต้าร้อนมากหลบแดดอยู่ไปเดินเข้าเลยที่นี้เขาจะมีหอสวดมนต์ที่เป็นแบบ สวยมากเงียบสงบมากเดี๋ยวพาไปดู ที่แบบนั่งปฏิบัติธรรม อันนี้ก็จะเป็นแบบ มี เจ้าแม่กวนอิม เนี่ย บ่อน้ำพุทธมนต์เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอยู่ในนี้ เป็นที่แบบมานั่งสมาธิ สวดมนต์อันนี้นี่อันนี้เป็นแบบ หลวงพ่อ สังฆจายป่ะ ไปหาคุณแม่กันก่อน นี่ แต่เราไปดูองค์พระใหญ่กัน โอเค ตอนนี้มีเด็กง่วง เด็กบอกง่วงนี่ โอ้โหขึ้นหลังแบกมาเลย นี่ เราให้ดูโบสถ์กันก่อนให้ดูโบสถ์ให้ดูโบสถ์ นี่เดี๋ยวไปดูในร่มนี่ อันนี้เป็นโบสถ์ ดูแบบขลังเป็น อุโบสถ สมเด็จพุทธาจารย์โตนี่ อันนี้เป็น วัดที่พระพุทธทานโตท่าน อันนี้อยู่ นี่องค์พระใหญ่ อันนี้เป็นองค์พระใหญ่ เดี๋ยวเรารอคุณแม่ แล้วเราไปดูกันอันนี้เป็นบริเวณละ นี่องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี เดี๋ยวเราไปดู ในโบสถ์กันโอเค เขาไปซื้อเป๊ปซี่กันมั้งนี่ ไม่รู้ไปเข้าห้องน้ำก่อน อันนี้เป็นภายในโบสถ์นี่เดี๋ยวเรามาดูภายในโบสถ์กัน โอ้ย อ่ะเดี๋ยวพาน้องพิต้าไหว้พระก่อน สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นภายในโบสถ์นะ อ่ะไหว้พระก่อนลูก มาเร็ว เร็ว ให้น้องพิต้ากราบก่อน โอเคน้องพิต้าไหว้ละ3 รอบ นี่อันนี้เป็นภายในโบสถ์นะ โอ้โหสวยงามมาก ป่ะพิต้าป่ะอันนี้ภายในโบสถ์ ป่ะ โอเค โหสวยงาม เดี๋ยวเราไปดู องค์พระใหญ่กันไป ตรงนี้เป็นทางเข้า ที่จะไป ดูองค์พระใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปดูองค์พระใหญ่กันเดี๋ยวพาน้องพิต้าไปไหว้พระกัน เราออกทางนี้ จากข้างโบสถ์เราก็ออกไปทางนี้โอเคว่าไงคะ ว่าไงลูก
ง่วงนอน
<laughs> หนูง่วงนอนเหรอเอ้ยเดี๋ยวไหว้พระก่อนลูกไหว้พระก่อนวันนี้เรามาไหว้พระกันนี่
ป๊าป๊าอยากให้หนู ได้อยาก
ฟ้านี่เดี๋ยวพาน้องพิต้ามาไหว้นี่รูปเหมือนของสมเด็จ พระอาจารย์โต นี่พรหมรังสี อันนี้เป็นคาถาบูชา ใครมาก็มาไหว้ตรงนี้ก่อน นี่เขามี ธูปเทียนดอกไม้เอาไว้ให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับตามกำลังศรัทธาหยอดเข้าตู้ โอเคเดี๋ยวให้น้องพิต้าไหว้ก่อน
ป๊าป๊าจุดเทียนให้
จุดตรงนู้นค่ะไปเลยไปจุดตรงนู้นไป
ให้ได้ไหม
ได้ป๊าป๊าจุดให้โอเค
หมายยัง
มา ถือนี้ไว้เดี๋ยวป๊าจุดเทียนให้เอาเทียนมาอึ๊บโอเค
เราจุดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ พวงมาลัยห้อยข้างบนลูก โอเค ถูจ้าด้วยเอาถูจ้าก่อนปิดทองด้วยเอาปิดทองสิ อ่ะมาเร็วดึงออกดึงออกนี่ไงปิดที่ หลวงพ่อโตเนี่ย
อ๋อแล้วก็ตรงนั้นด้วย
เร็ว ตรงนั้นเขาไม่ได้ปิดเขาแปะตรงนี้เขาแปะตรงนี้เร็วๆตรงนั้นเขาไม่ได้แปะขอให้แปะตรงนี้
ป๊าป๊าไม่ใช่เลยตรงนั้น แต่หนูว่าหนูเห็นตรงนั้นไม่มี
เอาไป
ป๊าป๊าหนูบอกว่าหนูเห็นตรงนั้นไม่มี
ก็ไปแปะตรงนั้นด้วยก็ได้ อ่ะเอาไปแปะก่อน
หนูป๊าป๊าหนูแปะตรงนี้อย่างเดียวเลย
ใบหนึ่งแปะตรงนี้ใบหนึ่งอ่ะเอาไปสิ เราจะไปแปะองค์นู้นไป อ่ะเอาไปแปะเลย แปะตรงนั้นก็ได้ลูก โอเคจ้ะ โอเค อ่ะ แปะเลย แปะองค์ไหนก็ได้ลูก โอเค ไปองค์นู้นต่อ
ป๊าป๊าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แปะเลยลูก โอเค ไป เดี๋ยวพาน้องพิต้ามาดูน้ำตก อุ้ยดูดิหมู อ้วนตุบเลยดูดิ <laughs> น้องหมูดูดิ นี่มีน้ำตกด้วย น้ำตกมีปลาไหมดูสิ ไม่มีไม่มีโอ้ยมีปลาตัวเล็กดูสิ มีปลาตัวเล็กๆอยู่
ใหญ่
ฮะ
หมูอ่ะ
<laughs> นี่น้ำตกน้ำตกอันนี้น้ำตก มีหมูด้วย <laughs> มีหมูดูหมูดิ ตัวใหญ่กว่าน้องพิต้าอีก <laughs> ตรงนี้ก็จะมี พ่อปู่
ป๊าเมื่อกี้พ่อป๋าเห็นหมูไหม
พระบรมครูแพทย์ชี
พ่อป๋า
วก โกมาร
เมื่อกี้พ่อป๋าเห็นหมูไหม
พัฒ น์ เห็นนี่อันนี้ก็จะเป็นคาถาบูชาของท่าน นี่ อยู่ตรงต้นโพ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปข้างในกันแล้วนี่ อันนี้เป็น บ่อน้ำพุทธ บ่อน้ำพระพุทธมนต์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นี่ใครที่มา ที่วัดอินนะพลาดไม่ได้เลยที่จะต้องเข้าไปในนี้นะครับ จะเปิด 6:30 นนะ เปิด 6:30 นปิด 6 โมงเช้านะ 6:30 นปิด 5:30 นไป เราเข้าไปข้างในกัน เข้าได้ทางนู้นก็เข้าได้ เราเข้ามาแล้ว เราอยู่ข้างในแล้วเราต้องการความสงบ คนก็จะมานั่งสมาธิกัน นี่มาสวดคาถาชินบัญชรกัน โอเค นี่คือบ่อน้ำมัน ศักดิ์สิทธิ์ โอเค ใครมาก็เข้ามานั่งสมาธิที่นี่ได้โอเคเดี๋ยวขอสวดมนต์ก่อน พาน้องพิต้าสวดมนต์ก่อน โอเค โอเคครับ ให้น้องพิต้าไปทำบุญ หยอด โอเค โอเค น่ารักมาก ประตูก็หยอดนี่ นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านนอก นี่อันนี้ก็เป็นรูปหล่อของสมเด็จพระพุทธยานโตกับ โยมบิดาสมเด็จโต นะครับ กับวันนี้โยมมารดาสมเด็จโต อันนี้ก็จะอยู่ ด้านหลังของ เจดีย์บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ นี่อันนี้ก็เป็นรอบๆนะครับ มีทางเข้าสองทาง ทางเมื่อกี้กับทางนี้โอเค นี่เดี๋ยวเราจะไปดูพระองค์ใหญ่กัน โอเค ไป เดี๋ยวเราจะพาไปดู พระองค์ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูพระองค์ใหญ่กันที่วัดสมเด็จโต วัดอิน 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 วัดอินทราวาส โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราจะมาเอาน้ำมนต์กัน เราก็จะมากรอกตรงนี้ได้โอเค ไป ตามน้องพิต้าไป ดูองค์พระใหญ่กัน ไปเราจะไปไหว้องค์พระใหญ่กัน น้องพิต้าซื้อน้ำ
ผืนใหญ่หนึ่งผืน500 บาทแต่พรุ่งนี้วันคล้ายวันเกิดสมเด็จโตนะ
อันนี้ โอ้พรุ่งนี้วันคล้ายวันเกิดสมเด็จโตด้วยวันนี้เรามาวันที่ เท่าไหร่เนี่ย16 เมษายน อ๋อ ถึงแล้วองค์พระใหญ่ โอ้โห ใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากพี่ต้าเอามาตรงนี้ลูก ยืนคอยตรงนี้ลูก นี่ดูสิ สูงมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปตรงนี้กัน นี่ตรงนี้เราจะมาห่มผ้า องค์พระใหญ่กันนี่ตรงนี้เขาจะแบบให้เรา มาสำหรับที่จะห่มผ้า
คุณพิมวนามัชชาและครอบครัวห่มผ้าหนึ่งผืน500
อยู่ตรงนี้ นี่ พี่ต้านั่งคอยก่อนลูก
บาท
นี่ เราจะมา
เดี๋ยวไปห่มเลยเดินไปห่มเลยทางข้าวต่อนรับไปนี่ไม่ได้ดิ
นี เรามาห่มผ้านี้กัน เดี๋ยว ขอไป
เดี๋ยวเดินไปห่มเลยนะจับสายสิญจน์เอาห่มผ้ามีหลายผืนนะจับ
ทำเรื่องตรงนู้น แล้วเดี๋ยวเราจะไปห่มผ้ากัน น้องพิต้านั่งคอยอยู่กับยายก่อน นั่งคอยอยู่กับยาย ส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆ จะอยู่ข้างๆอุโบสถ นะครับ องค์พระใหญ่จะอยู่ข้างๆอุโบสถ ก็จะมี สถานที่ให้กราบไหว้บูชา เต็มเลยฮะ
ไม่ต้องห่ม
ไม่ต้องห่มเองลูก <laughs> เฮ้ยดีเขาจะมีที่นู่นเป็นลอก ขึ้นไปห่มให้ด้วยหัวสูงมากนู่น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 เดี๋ยวเราก็จะไปห่มกัน เดี๋ยวเราก็จะเอาผ้าไปให้เขาห่มให้ <laughs> โอเค
พลพัฒน์ปรีชาเลิศห่มผ้าหนึ่งผืน500 บาทนะครับ
ฮะ อ๋อจะค่อยๆลงมาใช่ไหม โอเค มีกวางด้วย ยืนคอยน้องพิต้าอยู่ เดี๋ยวเรารอไปห่มผ้ากันใช่ไหม โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาช่วงสงกรานต์เนี่ยเขามีให้ส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุด้วย
พันตำรวจโทมนเทียนลิขิตธรรมนะพร้อมคณะ
โอ้โชคดีมาก นี่ โชคดีมากโชคดีมาก
และครอบครัวห่มผ้าหนึ่งผืน500 บาท
หา ผ้าใหญ่มากเนี่ยผ้าใหญ่ นี่
แล้วเขาจะดึงขึ้นไปทำไม
เอาก็ห่มผ้าองค์พระไงลูก ห่มผ้าองค์พระลูกเดี๋ยวเราก็มาห่มกันลูก แต่นี้ก็ให้ส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุด้วย
ท่านใดที่ห่มผ้านะที่เขียนชื่อไปแล้วเดินไปต่อแถวรอห่มเลยนะครับ
ไปตอนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาห่มผ้ากัน นี่เขามีรูปหล่อขององค์หลวงพ่อต่างๆให้เราได้ส่งน้ำกันด้วย นี่ เดี๋ยวเราไป ห่มผ้ากัน อ่ะ เดี๋ยวกำลังจะถึงคิวแล้วต่อคิวอยู่
อันนี้
กำลังจะถึงคิวเราจะห่มผ้าให้ พุทธ สมเด็จพุทธอาจารย์โตหรือหลวงพ่อโต นี่ ตอน เราชักผ้าขึ้นก็จะมี หลวงพ่อเขามาสวดให้ ค่อยๆ ชักผ้าที่เราจะห่มให้ขึ้นไป ให้กับหลวงพ่อโต สิ ค่อยๆขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็จะมีสายสิญจน์ให้เรา ให้น้องพิตต้า ชักขึ้นไป โอ้ก็ชักขึ้นไปที่นู่นเลยดูนะ ข้างบนเลยดูสิ โอ้ สุดแล้วสุดแล้วก็จะ หลุดแล้วก็จะดึงไป นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปรับน้ำมนต์ที่พระอาจารย์กัน โอเค นี่เรารับน้ำมนต์จากหลวงพ่อเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นประวัติโดยย่อของ หลวงพ่อโต ประวัติโดยย่อของหลวงพ่อโตที่ นี่ที่สร้างขึ้นมาโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตตอนที่ท่านอายุ 80 พรรษา โดยทองที่ใช้ปิดนี่ก็เป็นทอง 24K มาจากประเทศอิตาลีนะโอเคเนี่ยโอเค ลองมาดูประวัติกันได้ <laughs> นี่น้องวิต้ายืนแล้วรอถ่ายรูปแล้วใช่ไหม <laughs> รอถ่ายรูป เนี่ย สวยมาก โอ้ยเอามา เร็ว <laughs>
เอาไว้กัน
ไป อ่ะไปตอนนี้ทำบุญน้องพิต้าอยากทำบุญ กระเบื้องใช่ไหมเอาแขวนตรงนี้ลูกมาแขวนนี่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  เอาแขวน ข้างบนนู้นลูกถึงไหม นั่นแหละแขวนเลยนั่นแหละวางไว้งั้นเลยลูก โอเคค่ะเรียบร้อย ไป นี่ แล้วก็เราก็จะหล่อพระเขามีให้หล่อพระพอดี ก็เลย ทำบุญ หล่อพระรูปหล่อจำลองสมเด็จพระพุทธจารย์โต
น้ำ
หนึ่งแท่งโอเค ไปให้น้องพิต้าทำไปโอเค สาธุสาธุพิต้าสาธุแล้วเอา เดี๋ยวสาธุแล้วเอามาวางเร็วสาธุมาเอามาวางนี่ นู่นนู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นไปเดินไป เดินไปเลยเนี่ยตรงบาทนั่นนะลูก นู้นน่ะ วางไว้ข้างล่างวางไว้ เนี่ยเขาวางไว้ วางไว้เลยลูก สาธุด้วยค่ะสาธุ <laughs> ไปทำบุญเสร็จแล้วกันไป นี่ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป ที่ที่เป็น ที่ลับ <laughs> คนไม่ค่อยรู้กันจะเป็นการแบบ หน้าพระพุทธจารย์โตแล้วเขาจะให้น้ำมนต์ฮะ คนส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้นี่อยู่ข้างหลังหลวงพ่อโตนี่อยู่ข้างหลังหลวงพ่อโตจะเป็น รูปหล่อของสมเด็จพระพุทธจารย์โต นี่วิธีขอสมเด็จโตทันใจ จุดยืน ไม่จุดยืนอยู่ตรงนู้น ใช่ใช่จุดยืนอยู่ตรงนั้น จุดยืนอ้าวยืนรับ ยืนรับยืนรับ ยืนรับยืนรับ นี่
ป๊าป๊าฟังหนู
เหยียบเลยพี่ตูเขาไปเหยียบแล้วน้ำมนต์จะพุ่งออกมา เหยียบเลยเขาไปเหยียบไว้ ต้องยืนเลยพี่ตู ยืน <laughs> ยืนอีกน้ำหนักไม่พอ น้ำหนักไม่พอเอาพี่ตาเขาไปยืนด้วย <laughs> ยืนไม่ได้เอาแม่เดี๋ยวไปยืนก่อนเดี๋ยวไปยืนเดี๋ยวไปยืน
ให้ใครถ่ายให้พี่ดูถ่ายให้
เอามา
ป๊าป๊า
อ่ะ
ป๊าป๊าป๊าไม่ยืนเถอะป๊า
ยังถ่ายไปแล้วครับ
เอ๊ะต้องถามเขาไหมตรงนี้
ป๊า
ไม่ไรหรอก
จุดนี้ใช่รับน้ำมนต์ใช่ไหมคะ ยืนตรงนี้แล้วก็น้ำมนต์จะออกมาใช่ไหมคะ อ๋อออกมาแล้ว
หัวเปียก
นี่ก็จะเป็นวิธีการขอ พรสมเด็จ ทันใจวิธีก็คือให้เรายืนอยู่ตรงจุดที่เขาบอกแล้วก็เอามือ รองที่อ่างเพื่อนน้ำมนต์ก็จะพุ่งออกมา ก็คือที่เรายืนกันอยู่เมื่อกี้นี้ จุดรับน้ำมนต์เราไปยืนตรงนี้เสร็จปุ๊บมีน้ำพุก็จะพุ่งลงมาที่อ่างเอามือรับ พี่ต้าลองทำสิเอามือรับอย่าขย่มสิเอามือรับลูก น้ำหนักหนูยังไม่ได้ลูก <laughs> อ่ะเดี๋ยวประตูทำให้ดูอ่ะเข้าไปกับประตูแล้วลูก นี่อ่ะ เสร็จปุ๊บนี่เอามือรับพี่ตู นี่น้ำก็จะพุ่งออกมา <laughs> ก็ได้พรไปนี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครรู้นะตรงเนี้ย
มือนะได้หลังหน้าด้วยป๊าป๊านี่ไงป๊าป๊า
ฮะ โอ้น้ำมนต์เต็มหัวเลย เราจะไปรดน้ำมนต์หลวงพ่อโตกัน เป็นจุดลับจุดลับ
ไม่ถึง
ป๊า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 หนูจำได้เมื่อกี้หนูพยายามเหยียบแล้วนะ
เออ
แม่
อ่ะ
อย่าทำแบบป๊าป๊า
สาธุ สาธุ อ่ะ นี่แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะขึ้นไปขอพรก็คือ จะมีบันไดด้านข้างเนี่ยเราก็ขึ้นไป ก็จะมีนิ้วของ สมเด็จโต สมเด็จโตเนี่ยเราก็ขึ้นไป ได้พี่ตู่ได้ ขึ้นไปเลยนี่ นู่นก็จะมีนิ้วของสมเด็จโต นี่เราก็ เจอไปที่หน้าผาก นี่เราดูประตูไปดูประตู เราก็สวดมนต์ขอพร
ดูก่อนได้ไหมหนูเสียว
นี่ เราก็เอาหน้าผากเนี่ยจิ้มไปที่นิ้วท่านนี่ จิ้มไปที่นิ้วท่าน แล้วก็ขอพร น้องพิต้าก็ขอพรละเนี่ย อันนี้เป็นจุดลับเลยนะอยู่ข้างหลังองค์หลวงพ่อโต องค์ใหญ่อยู่ด้านหลัง จ้าจ้าจ้า นี่ รูปเหมือนท่าน วันนี้เราก็ทำบุญกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
บ๊าบ๊าไม่ใช่ พอเวลามือเดินน้ำก็ล้างหน้าแบบนี้
ใช่ไหม <laughs> วันนี้เราก็ทำบุญเสร็จแล้วที่วัดอินทรวิหารนะครับวัดที่หลวงพ่อโต มาบวชเณร อันนี้วัดเป็นวัดที่ท่านมาบวชเณรตอนเด็กๆนะครับ ก็ใครว่างๆก็มาได้ นะครับ มาทำบุญไหว้พระขอพรให้เป็นสิริมงคล คลิปนี้ก็เท่านี้แหละ <laughs> เดี๋ยวน้องพิต้าพี่บัตเตอร์จะพาไปที่ไหน ในคลิปต่อไปก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะอย่าลืมติดตามน้องพิ ต้ากับพี่พัตเตอร์ด้วย บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเย้ ซื้อลอตเตอรี่ก่อนซื้อลอตเตอรี่ก่อน ลอตเตอรี่เยอะแยะเลย เผื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ไปแล้วกลับแล้วฮะ
หายไปแล้ว
อ้าวหมูหายไปแล้ว <laughs> ไปกลับ
ป๊ารู้ไหมคุณแม่เป็นหมู
<laughs>